ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงศรีษะเกษแล้วครับ เมื่อกี้ผมตั้งใจที่จะไปเอ่ออะไรนะ ศรีขอรภูมิ
ขอภูมิกันละแมะ
กับหน่วยกับหน่วยสิบสองล้อ แต่ว่าทางโน้นนี่ยกเลิกครับ ผมมากับวันเจริญแล้วก็ เพื่อนๆยูทูบเบอร์อีกสองท่าน ทีนี้รู้สึกโมโหมาถึงตรงนั้นแล้วก็อ่ะไหนๆก็มาถึงแล้ว ตามให้ถึงศรีษะเกษไปเลย ครับยาวเลย ร้อยกว่าโลครับ วันเจริญก็ไม่ได้ไม่ได้ลาทางบ้านนะมาเลย
มาถึงแล้วนะครับ พี่มาทางหลายวัน
ครับว่าพี่จะมาหลายวัน พิกัดตรงนี้ก็บ้านลิงไอครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบ้านสวยอีกสักแป๊บหนึ่งครับเนี่ย ผมมาอยู่แต่ไม่ใช่บ้านเจ้าภาพครับแต่เห็นบ้านหลัง
บ้านไม้
บ้านหลังสวยก็เลยให้ชมแป๊บหนึ่ง
บ้านทรงไทย
ครับ
บ้านฝรั่งนะครับ เจ้าของไม่อยู่
แล้วมาถึงก็นี่แฟนคลับแฟนพันธุ์แท้ก็มานั่งรออยู่ครับ
เขายึดที่จอดรถเลย ศรีสะเกษ
จากศรีเกษ
ครับ
ครับผม
นี่ขอบคุณท่านผู้ชมสองแสนคนด้วยนะครับที่เข้ามาแล้ว
<laughs> นี่
ภาพชมมัน
รถเข้ามาถึงแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ ผมตามมาหลัง พิกัดก็บ้านลิงไอตำบลจาน อำเภอเมืองจังหวัดศรีษะเกษครับ
ศรีสะเกษครับพี่น้องมาถึงแล้ว
เด็กหน่วยก็ตั้งจอตั้งตู้เก็บเสร็จแล้ว เราไม่ต้องไปยุ่งเขากับตอนนี้ เดี๋ยวเขาอารมณ์เสียร้อนๆเนาะ
ร้อนกำลังรีบอยู่
ครับ ก็ มาอยู่ข้างหลังได้ได้บอก เอฟ ซี ว่าผมไม่ได้อยู่ทางโน้นครับ
มาช้ากว่าแม่ค้าแม่ค้าพ่อค้ามาก่อน
วิ่งตรงมาเลย เข้าศรีเกษ ตามหน่วยห้าห้าเก้ามาครับ วันนี้ก็ลงจอยี่สิบสี่เช่นเคยครับ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว วันนี้ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์สายลิฟต์ไม่มามาแล้วกลับ สายลิฟต์มาถึงแค่ตรงนั้นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สายลิฟต์มาถึงแค่สังขะ แล้วกลับบ้าน ตอนนี้ผู้จัดการนุก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ครับ วันนี้มาไกลคงจะลั่นเต็มที่แน่นอน เครื่องไฟก็ลากมาจากนู่นเลยครับไม่ใช่ธรรมดานะ
ใกล้กว่าเมื่อกี้ผมมาจาก สีขอผมว่ามันร้อยกว่าโลอ่ะ
เอาเข้าทางอื่นก็ร้อยกว่า
ร้อยกว่าหมดเลยใช่ไหมถ้าถ้าไปไทยบึงจะสั้นกว่าไหม
ว้ายร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
วัด
<laughs> งั้นพี่ไปทางเดิม
ถ้าวัดจากเมืองมาร้อยห้าสิบ
ต้องถามกูรูถนนก่อนครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ตั้งใจมาคาราเมะครับ <laughs> แต่
สวัสดีน้องอ้น
ไม่ระบุโมเลย
อ๋อกี่ยกเลิกบ่
กี่ยกเลิก
อ๋อ
วันนี้อยู่ศรีสะเกษครับ
กลับบ้านคืนแล้วไปถึงเมืองทีนั่งกินข้าวอยู่เฮ้ยไปต่อดีกว่า
สวัสดีครับพี่เน่ง สวัสดีครับพี่จินขาวประเสริฐครับ
สวัสดีใครครับสวัสดีใครครับ
ผมไลฟ์สดครับ <laughs> ถามทางนะครับกลับทางเดิมครับ ใกล้ที่สุดนะครับ
ยังกระโดดเตียบตีนยังกระโดดเอ็มตีน
วันนี้มาไกลก็ตั้งอุปกรณ์ช้าหน่อยเนาะ
ตั้งใช่ครับ มาจากกรุงเทพด้วยครับสวัสดีสวัสดีครับลุงแดงสวัสดีลุงแดงคนกรุงเทพครับ ยายแบร์บ้านเหรอบ้อง
บ้านก็ไม่แม่เลย
อ๋อ แต่คนกรุงเทพ
เต้าเต๋ใครเต้ามันเกาะมาวิ่งใหญ่มันเกิด
อ๋ออ๋อมุนก็คนกรุงเทพ มวยไหนก็ขแมร
พี่ชูทินบอกว่าสบายดีหาเมียให้หน่อยลุงแดงไปฉายหนังเจอสาวๆบ้างไหมนี่ หาเมียให้พี่เขาหน่อย
บอก น่าจะบอกว่าตอนไป
นี่
นี่มือนี่มือ
ลุงแดงสมอบก
ล้นเลย
ครับ
อยู่อย่างนี้ในด้านอย่างนี้นี่
อันนี้เวลาสิบ เจ็ดเอ้ยสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที
เกือบ เกือบเกือบเกือบห้าโมงแล้ว
เกือบห้าโมงทุกคนต่างเร่ง เร่งแล้วครับหกโมงให้มีเสียงแรก
กำลังเร่งมืออยู่ครับ
เฟอเมอร์เฟอเมอร์อะไรตามแนวตามตู้นะ
ดู
คอยชนะ
โอ้
สาเสียงกลางอยู่
ตีนมือวีมันไม่เก้คอยง่ายเต้
ดู
สวัสดีนะเว้น สวัสดีครับนะเว้นกระดาษทม
เนี่ยดูลากสาลี่มาเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆนะเนี่ย
โอ้ลากสาลี่มาจากกรุงเทพนะครับ เพื่อแฟนๆศรีสะเกษนะครับ ที่เข้ามาเลยนะครับ
คันนี้ลากไปกรุงเทพด้วยเหรอ
สวัสดีพี่วินัยครับพี่สายชนถ่ายเอาถ่ายเอายีได้หลายคลิปสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ลากมาจากกรุงเทพเลยบ่
ไม่ครับอยู่ในสุรินทร์นี่แหละครับ
อ๋อดักดักเอาที่นี่ใช่ไหมกรุงเทพก็
นึก ดักเอาที่นี่ คิดว่าตามไปกรุงเทพด้วย
มาเส้นไหนใกล้ที่สุดเอาพี่จะได้กลับ
ผมวิ่งอยู่ชุมพรนี่แหละ
ตรงไหนตรงนี้
ทางสองสี่เหรอ
อ่าแต่ผมวิ่งเข้าตั้งแต่นี่นะ
สังขะ
ออกจาก ออกจากห้วยทับทันมาผมเลี้ยวตรงตรงรถไฟเลยอะ
โอ้ยทับทัน
ช่องทางรถไฟ
ก็รถไฟนั่นแหละมั้ง
นั่นแหละรถไฟตรงนั้นแหละมีที่เดียวนะครับ
ผมตามไอ้อีกคันหนึ่งไปคาราเมะทีนี้ยกเลิก
อ๋อมันก็เลย
ก็เลยขี้เกียจถอย
อ๋อ
มาต่อ
นี้วันนี้เครื่องปั่นไฟร้อยห้าสิบ เอส อี นะครับให้พี่สายชน
พวกบุรีรัมย์กลับคืนสองท่านสามท่านเลย
สวัสดี น้องมิ้นครับวันนี้ลุงแดง ยังไม่ถอนครับเพราะว่าหน้าตายังสดใสอยู่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูเสื้อของ
พี่เดงเดี๋ยว เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวให้ดูดูเสื้อก่อน
เสื้อ
เสื้อสายหื่น
<laughs>
ดูหน้าก่อนดูหน้าสายหื่นเป็นไงโอ้แบบนี้เองเขาไม่ยอมโกนหนวดโกนเคราครับเพราะอาวุธลับอยู่ตรงตรงที่หนวดนี่แหละ อันนี้กิ๊กไข่ก็ดูเอาเองนะครับกิ๊กไข่ใส่หมวก
เออ
วันนี้ช่างไฟ
ตะวินเราเพลาวะตะวิน
เอ๋ เข้าเรียงเมือง
สงสัยคืนนี้ได้นอนนี้
โมเรียงเมืองไอ้พวกดันโมน้ำโมขนาด
สวัสดีพี่โกนจับสลับบะด้วยนะครับ
โมไปบึ้ง โอ้หน่อยหน่อยไหน
วันนี้ไม่สวงครับพี่หลงทางมาครับ
อ๋ออยู่ฝั่งทางเขาอยู่ฝั่งโน้นก็ไปบึงถูกแล้ว
ตะวันกระดอทมบางเน่งกีพาบางวันกระดอทม
กระดอทมไม่เนี่ยแต่กระ
นะ
เพนกไป
เน่งเขียนเน่งกินน้ำก็
อ๋อมันบอลเทส
น้อยบารเทนู
ครับตอนนี้เขาก็กำลัง
กีกัดแหน่เตี้ย
รีบเร่งมืออยู่ครับ เดี๋ยวคุยกับเขาเยอะก็เกรงใจเขาเหมือนที่พูดแหละ ให้เขาทำงานให้เสร็จก่อน เดี๋ยวตอน ลั่นเสียงผมจะถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้ดีเจนุก็ไม่มีใครช่วยเลยวันนี้
เสียบอย่างเดียวเลย
เออ เอาคนเดียวทำคนเดียวเลย พอได้ก็ลิดคนเดียวเลย มีแต่สายลิด
เหมือนฉายใกล้เนาะ
ครับ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวตอนเทสเสียงผมจะให้ชมอีกอีกที่อีกรอบหนึ่ง พิกัดก็บ้านลิงไอครับ บนบ้านจานศรีษะเกษ เอฟ ซี แถวนี้ก็มาได้เลยครับวันนี้ ครับขอบคุณที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ